ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ทองใสพารวยนะครับเอาสำหรับค่ำคืนนี้ก็เป็นคืนวันพระแปดค่ำเนาะครับเนาะ คืนวันพระแปดค่ำ แอดก็จะ สวดมนต์ไหว้พระนะครับ พร้อมด้วยจะจะจุดธูปเสียงไทายเนาะครับเนาะ ซึ่งธูปเสียงไทายนะครับ ก็ได้มาพร้อมกับ พระมหาอุปคุตนะครับเนาะซึ่งแอดบ่ได้จุดจักเทือนะครับ ค่ำคืนนี้ก็เป็นคืนอันดีนะครับก็เลยจะขอจุดธูป เสียงไทายนะครับ พร้อมกับสวดมนต์ไหว้พระไปพร้อมเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สาธุสาธุสาธุพุทธภุขาบูชาธรรมภุขาบูชาสังฆภุขาบูชาผู้ข้าขอบูชาแด่พระพุทธเจ้าผู้ข้าขอบูชาแด่พระธรรมเจ้าผู้ข้าขอบูชาแด่พระสังฆเจ้า ผู้ข้าขอบูชาแด่คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เทพไทยเทวา เทพาอารักษ์พระภูมิยมยักษ์พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพเจ้า พระอรหันตาเจ้าทุกองค์พระริยสงฆ์ทั้งหลายพญานาคานาคีนาโคปู่ศรีสุโธปู่สุวรรณหงษ์และย่าปทุมมา ย่าสาริกาและพญาอนันตนาคราชเจ้าทั้งหลายทั้งฤาษีทุกองค์องค์ผู้ข้าขอบูชาไว้เหนือหัวหน้าเก้า สาธุสาธุสาธุ สาธุเด้อธูปอันนี้เป็นธูปเสียงไทยก็ขอให้ พระภูมิเจ้าที่ที่รักษาอยู่ในบ้านช่องห้องหอของผู้ข้า พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ตัวเลขแนวทางที่อยู่ในธูปนี้ ในธูปเสียงไทยอันนี้ให้เป็นตัวเลขแนวทางที่มีโชคมีลาภในงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ สาธุ พอจะได้ไป ซอยเฮ็ดซอยสั่งตามวัดว่าอารามต่างๆพอได้ใส่หนี้ใส่สินพอได้ฝาก เอฟ ซี เด้อผู้ค่ะ ซึ่งนั่นๆที่ จึงจะได้มีการขอสักครั้งหนึ่ง เอาสำหรับคำขึ้นนี่ก็เป็นโอกาสอันดีผู้ข้าก็จะขอ เสียงไทยโดยถูก อันนี้ที่มากกับ องค์ พระมหาอุปคุตเด้อให้เป็นตัวเลขแนวทางที่ มีโชคมีชัยเด้อผู้ข้าสาธุ คือจะจุดใส่ มีดจักตอกเนาะครับเนาะ เพราะว่าจุดใส่ยางอื่นบ่ได้ เพราะว่าธูปจะไหม้เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับไฟจะไหม้ เลยจุดใส่อันนี้ขออนุญาตนะครับเด้ออาจจะ เบิ่งบ่ชัดเจนนะครับ สาธุสาธุ ชมถูกไปเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับให้จะไหว้พระไปพร้อมนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูปชาจริยคุณังอหังวันทามิ ไตรสรณสิกขาปะทังปูเชมิ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญโยเหติ สุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆ สามีกิปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆสามีกิปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังกิตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณีโย อนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธชาจรณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกปนยิโกปัจจตังเวทิตโพญเยติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังยัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเยสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณีโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสติ เยติวิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธจจรณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูนุตโตปริสธรรมสารถิสถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปนยิโกปัจจตังวิธิตโพเนติสุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆ สามีกิปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิยถาปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอนุยปาอนุยทักขินโยนชริกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัส สาธิ เอติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธชาจรณะสัมโนสุขโตโลกวิทูนุตตโรปริสธรรมสารถิสถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปนยิโกปัจจตังวิธิตโพเนติ สุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิยถาปุริสปุครา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนยปาหุนยทักขินโยนชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตัง โรกัสสาติ เอติปิโสภควานังสัมมาสัมพุทโธชาจรณะสัมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปริสธรรมสารถิสถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปนยิโกปัจจตังวิธิตโพเนติ สุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิถาปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชริกรณีโยอนุตตรัง ปุญญเขตังโลกัสสาธิ อิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธชาจรณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูนุตตรปริสธรรมสารถิ สัทธเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปนยิโกปัจจตังวิธิตโพเนติ สุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปโนภควโตเนติ สุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิยตาปุริสปุ คราเยสะภควโตสาวกสังโฆอานุยปานุยทักขินโยอัญชริกรณีโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาธิ อิติปิโสภะคะวานังสัมมาสัมพุทโธจาจรณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูโนตโรปุริสธรรมสารถิสถาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปะยิโกปัจจตังวิธิตโพเนเหติ สุปฏิปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆจุปฏิปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังเกตาริปุริสยุคาเนถปุริสปุคนา เยสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุโยปังหุยทักขินโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวานังสัมมาสัมพุทโธจาจรณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูโตโรปุริสธรรมสารถิสถา เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสัทธิโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปะยิโกปัจจตังวิธิตโพเนเหติ สุปฏิปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆจุปฏิปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีกิปฏิปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆจุ ปฏิปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆที่ทางเกตาริปุริสยุคานิยถปุริสปุครา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุโยปังหุยทักขินโย อัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวานังสัมมาสัมพุทโธชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมะ สารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ หกศูนย์สองบ่ครับ อนุญาตได้ครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับโอ้ย ถูกกระจุดเสร็จแล้วนะครับสวด แอดจะสวด อิติปิโสร้อยแปดแต่ขออนุญาตบาทคำนะครับเด้อสรุปตัวเลขแนวทาง เอฟ ซี ก่อนนะครับเดี๋ยวแอดจะได้ สวดให้จบนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ซึ่งแอดจะสวดมนต์ไหว้พระไปตลอดเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตัวเลขแนวทาง ได้มาแล้วนะครับหกศูนย์สองนะครับเดี๋ยวแอดจะ สรุปให้แล้วแอดจะสวดมนต์ต่อได้ครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับก็ขอโทษขออภัยนะครับบางครั้งแอดอาจจะตัดบทถูกวรรคถูกตอนนะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับเวลาสวดมนต์ไปนะครับก็ขอโทษขออภัย นะครับเพราะว่าจะได้ด่วนสรุปให้ตัวเลขแนวทางให้ เอฟ ซี แล้ว นะครับ หกศูนย์สองนะครับเด้อหกศูนย์สองนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางหกศูนย์สองนะครับ เห็นกันบ่ครับชัดกันไหมหกศูนย์สองนะครับ เดี๋ยวจะสรุปตัวเลขแนวทางให้นะครับ อนุญาตว่า ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ในคืนวันพระแปดค่ำนี้นะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม หกห้านะครับ เลขธูปก็คือ หกศูนย์สอง นะครับ แต่ว่าเลขที่แอดมักขึ้นมาในจิตในใจช่วง สวดมนต์ไหว้พระอยู่ก็คือ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อมักชอบก็ค่อยจัดขัดกระพานนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยจัดนะครับ ทางช่องสนับสนุนให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับบ่ได้ม่อม่อหอยลุ่มหลงในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มักชอบก็ค่อยจัดขัดกระพานนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ มีฝาก หกศูนย์สอง เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ เน้นที่ เก้าศูนย์ กับ เก้าหนึ่ง นะครับ เอาสำหรับ คลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนอนหลับฝันดีนะครับ ให้มีโชคมีชัยกันในงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม หกห้า นี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ แอดจะขอยุติการถ่ายทำคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่าจะได้สวดมนต์ต่ออีกนะครับ จนกว่าจะครบร้อยแปดจบนะครับ ซึ่ง ธูปก็ได้ หมดลงแล้วนะครับ ก็เลยขอสรุปคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์พิพัฒนมงคลทุกทุกท่านครับผม